พี่น้อง มีแต่ดอกเป็นตาฮักได้พี่น้องจักบานนี่ ปาดทีเดียวเลยพี่น้องสามดอกเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอีกนะครับ ผมพามาไต่เห็ดคือเก่าแล้วครับค่อนแจ้ง แต่ว่าเห็ดเริ่มสิวายแล้วเนาะพี่น้องห่างๆแล้ว เฮาก็มาพ้อครับดอกแรกนะครับ เข้าป่ามากครับ เป็นเห็ดดินนะครับ พี่น้องหรือว่าเห็ดข้าวแป้งนะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องมาพ้อเห็ดดอกไข่นะครับ จูมงามๆเลยครับพี่น้อง เบิ่งที่ละพี่น้องเกิดหลีคน จูมงามๆเลยครับเห็ดดอกไข่ เกิดอยู่ในอุ้มเลยครับพี่น้อง นี่ครับ งามๆมีดอกหนึ่งครับ เห็ดดอกไข่ อันนี้ก็เป็นเห็ดดินนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเห็ดนาเลยเนาะพี่น้อง แข็งแข็งครับ นี่ก็เป็นเห็ดนาแหล่เนาะครับพี่น้อง ฝนมาตกหลายมือครับ ดอกนี่แก่นครับ แข็งครับแข็งเนี่ย นี่เห็ดนาแหล่ครับ มีพ่อได้เก็บอยู่ด้วยครับพี่น้องเห็ดนาแหล่ มีดอกแก่นแก่น มีดอกกีหน่อยมันน้ำเดียว แม่น เกิดที่ใต้หินเลยพี่น้อง เห็ดนาแหล่ครับ เรื่องดอกนี่พี่น้อง ดอกแบบนี้เลยพี่น้องแข็งกระดือเลย นี่ดอกหนึ่งครับ นี่เป็นเห็ดดินนะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดนาแหล่คือเก่าพี่น้อง พี่น้อง มีแต่ดอกแข็งๆเลยพี่น้อง ฝนมาตกไอ้ ขันเห็ดมันบ่ถึกน้ำเนาะครับ มันสิแก่นบ่คักเลยพี่น้อง เห็ดนาแหล่แต่บ่แหล่แล้วพี่น้อง เสียงรวด แข็งบ่แข็ง อันนี้เป็นเห็ดห่านเนาะพี่น้อง นี่กี่เห็ดไข่เลยพี่น้อง บักใหญ่เลย แต่มันขึ้นบ่ได้ มันแห้ง ดินภูเขามันก็ต่างจากดินนั่นป่าราบนะครับพี่น้อง นี่ ขึ้นมาหน่อยเดียวมันก็บานเลยพี่น้อง เห็ดดอกไข่ครับ กี่เห็ดดอกไข่พี่น้อง ปกติกี่ส่ำนี้ผมบ่เอาเด้อ แต่ว่าผมว่ามันแห้ง มันแห้งเอาแล้วครับ มันก็เหี่ยวถิ่มนะครับ งามๆ เลยพี่น้อง นี่บานนี่พี่น้อง ปาดเลยพี่น้อง ดอกแก่นขอหล่อเลยครับ ขึ้นมาฮอดยอดเขาหัวได้ส่ำนี้ละพี่น้องมื้อนี้ ตะเว็นกำลังขึ้นครับพี่น้อง นะครับ พู้นแหลมๆ พู้นอีกเขาหนึ่ง อยู่ข้างล่างพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เห็ดดอกไข่บานนี่ครับ บานใหญ่ใหญ่พี่น้อง ว่ามันสองฝ่ามือ แขนนอนตันแล้ว จักบานพี่น้อง ไข่ นี่ก็ไข่ครับ นี่ไข่บาน ปาดเอาเลยครับ บานละ สามบาน เบิ่งพี่น้อง ดอกแก่นแก่น เห็ดดอกไข่ครับ นี่บานหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดดอกไข่ นี่อีกดอกหนึ่งครับ อยู่ข้างๆ กัน เบิ่งบานนี่พี่น้อง งามงาม เป็นแต่ปิ้งหอมเลยพี่น้อง สิไปปิ้งตำแจ่วดอกครับมื้อนี้ อันนี้เห็ดปวกตัวพี่น้อง เห็ดปวกครับ มันก็ว่าเป็นเห็ดดอกไข่บ่แม่น มันบานนะ ดึงเอาเด้อพี่น้อง ดึงเอาส่ำนี้ครับ เห็ดปวกทางนี้ นี่จุ่มเห็ดดอกไข่พี่น้อง จุ่มงามงาม นี่พี่น้อง บานเห็ดดอกไข่มาครับ หน้าแหล่ๆ เนาะพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกน้อย บานน้อยครับ เบิ่งพี่น้อง มันเกิดยากเลย แต่มันอยากเกิด <laughs> นี่ดอก นี่ดอกหนึ่งครับ ขี้ไก่เกลือกำลังกิน นี่ นี่พี่น้อง มีแต่ดอกเป็นตาฮักได้พี่น้อง จักบานนี่นี่ ปาดทีเดียวเลยพี่น้อง สามดอกเลยครับ นี่พี่น้อง เห็ดนาแลครับ ดอกงามก็งามนะพี่น้อง มันข้างล่างขาวๆ มาเนี่ยผมว่ามันก็สิขึ้นอยู่คือเก่าแล้วครับ แก่นๆ เลยพี่น้อง เห็ดนาแล เห็ดละโงกเหลืองเลยพี่น้อง มันมีดอกเดียวบ่ครับ อยู่ก็อยู่ในอุ้มเลยพี่น้อง เอาไปก็กินบ่ได้ดอกพี่น้อง ดอกงามเลยครับ เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง ดอกน้อยหน่อย บ่ได้กินข้าวอะ ถุงเท่านี่ บ่ต้องเอาไปพี่น้อง เอาไปกินบ่ได้ครับ บ่แม่นไข่มัน เอาส่ำนี้พอพี่น้อง แจ้งเราพี่น้อง เห็ดดอกไข่ครับ อันนี้ก็เป็นจุ่มเห็ดดอกไข่พี่น้อง จุ่มงามๆ เลยครับ เห็ดดอกไข่ครับ หน้าแหล่ๆ พี่น้อง แต่แซ่บ มึงพี่น้องเห็ดดอกไข่ งามงามพี่น้อง จุ่มนี่พี่น้อง เห็ดดอกไข่ เห็ดดอกไข่หน้าแหล่ อันนี้เป็นเห็ดปวกเด้อพี่น้อง นี่คือดอกหนึ่งอีกแล้วพี่น้อง นี่ เห็ดปวกใกล้สิเกิดแล้วครับ คันเป็นแบบนี้ เห็ดดอกไข่ครับ ครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับพี่น้อง นี่อีกบานหนึ่งครับ แข็งแข็งครับ เห็ดดอกไข่ครับ ดอกกำลังพอกินเลยพี่น้อง นี่บานหนึ่งครับ เห็ดดอกไข่เหลือง นี่เป็นจุ่มเห็ดดอกไข่นะพี่น้อง ดอกที่สามแล้วครับพี่น้อง เห็ดปวก บานๆ ที่กันดึงได้ดึงเลยครับพี่น้อง เอาไปกะทั้งล่างมันเหี่ยวครับพี่น้อง กินบ่ได้คือเก่า จงไว้ให้เขาเป็นเชื้อดีกว่า งามอยู่เลยครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง จุ่มเห็ดดอกไข่ งามอยู่ครับ ดอก เดี๋ยวมาเห็นนิดเดียวนึง มันอยู่ใต้หิน มีบานหนึ่งครับ เห็ดตะไคร้ นี่ดอกงามครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้ ตะไคร้บาน จุ่มใหญ่เลยพี่น้อง เนาะ เห็ดตะไคร้นาแลครับ ย่างมาบักโดนพี่น้อง หัวดอกพลอย เห็ดนาแลพี่น้อง ดอกขี้ลายจั่งซี้ก็สุดยอดแล้วครับ แห่งความแข็ง เบิ่งดอกเห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง งามงาม อีกกีหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งครับ ดอกงามๆ นี่ก็เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง ขาเพิ่นแหม สมัยยาวแท้ พี่น้อง กีงามๆ ครับ เห็ดตะไคร้บานครับพี่น้อง หินทับ นี่เห็ดตะไคร้นาแลครับ เบิ่งพี่น้อง เห็ดตะไคร้ หนามเล็บแมวเด้พี่น้อง บานหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดของเฮามื้อนี้ กะบ่ถือว่าหลายปานใดครับ แต่ว่าก็ได้เติบหนึ่งอยู่พี่น้อง เห็ดมีแต่ดอกแข็งๆ เนาะพี่น้อง เห็ดปวกก็ได้สามสี่ดอกเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ